สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะสอนเรื่องการใช้ Google Drive นะคะ Google Drive นักเรียนล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนจะได้หน้าตาแบบนี้เลย หรือว่าถ้าใครที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะ นักเรียนสามารถเข้าแอปพลิเคชันของ Google Drive ได้เลยนะคะ ในลักษณะของการใช้ computer นะคะ ก็คือหน้าตาจะประมาณนี้ แล้วก็พอนักเรียนล็อกอินเข้ามา Gmail เสร็จแล้ว นักเรียนสามารถที่มาที่ Google App ตรงนี้ได้ก็คือจุด9จุดตรงนี้นะคะ พอคลิกที่จุด9จุดนะคะ ลักษณะมุมมองอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็อาจจะอยู่ที่อื่นหรือว่าอะไรยังไงก็นักเรียนลองโยกย้ายหาดูเนาะหรือว่าใครที่อยากจะย้าย Google Drive Google Classroom ขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ก็คือลักษณะของ Google Drive ก็จะประมาณนี้ พอเราจะใช้งาน Google Drive นะคะ นักเรียนก็คลิกเข้าไปที่สัญลักษณ์นะคะ ก็คือเขียวเหลืองแล้วก็สีฟ้านั่นเอง พอเข้ามาในหน้าของ Drive นะคะ บางคนก็จะมีหน้าว่างเปล่านะคะ หรือว่าจะมีหนึ่งตัว Classroom อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนล็อกอินเข้าใช้ Classroom คลาสไหนแล้ว นักเรียนก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Classroom นะคะ ถ้าสงสัยนักเรียนก็ลองคลิกเข้าไปดูได้ อันนี้ก็คือจะเป็น Assessment ก็คือจะเป็นชื่อของ Classroom ที่คุณครูหรือว่านักเรียนเข้าไปจอยนะคะกลับมาที่ Google Drive My Drive ของเรานะคะ Drive ของเรานะคะ อันนี้เมื่อคลิปของ Classroom ครูได้ create Google Doc Google Slide Google Drawing แล้วก็ Sheet ขึ้นมานะคะ ก็เลยจะมีไฟล์อยู่ ถ้าสมมุติว่านักเรียนยังไม่ได้ create นะคะ นักเรียนก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ ตรงนี้ คลิปนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องของการใช้ Drive เป็นยังไง Drive มีประโยชน์อย่างไร ก็คือ Drive ก็เสมือนของกับ Memory นะคะ เราสามารถที่จะเก็บข้อมูลต่างๆเข้ามาได้นะคะ แต่มีข้อแม้นะคะก็คือเราจะต้องเก็บผลงานชิ้นงานข้อมูลที่มีประโยชน์ในลักษณะเกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนใช้ Drive ในทางที่ผิดอย่างเช่น ไปโหลดหนังออนไลน์มาแล้วก็มาเก็บไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าทาง Google Admin ตรวจสอบแล้วพบเห็นนะคะ User ของนักเรียนก็จะโดนบล็อกนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ Drive ได้นะคะ โดเมนของโรงเรียนมัธยมวัดนายรงของเรานะคะ มีฟังก์ชันพิเศษ ให้กับนักเรียนทุกคนเลยที่ใช้โดเมน @nailong.ac.th ก็คือจะมี storage ตรงนี้นะคะ จะมี storage ตรงนี้ที่ไม่จำกัด limit ก็คือนักเรียนสามารถใช้ drive ตรงนี้ได้แบบไม่ต้องอัปเกรด ซื้อเสียตังค์เลย ก็คือนักเรียนใช้ได้เต็มที่ แต่ขอย้ำนะคะก็คือนักเรียนต้องใช้เพื่อการศึกษาแล้วก็มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ ต้องเกิดประโยชน์เท่านั้น มาเรียนรู้เลยว่า Drive เรามีฟังก์ชันการใช้งานที่เรียนต้องเรียนรู้อย่างไรบ้างนะคะ มาที่เมนูแรกนะคะ ก็คือจะเป็น New ตรงนี้นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้อง create folder ให้ได้นะคะ create folder ลอง create ดู คลิกที่ new แล้วก็คลิกที่ folder นะคะ พอคลิกเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตั้งชื่อโฟลเดอร์ตามที่ต้องการนะคะ คุณครูอาจจะให้เรียนตั้งชื่อ เป็นรายวิชาของคุณครูก็ได้ นักเรียนก็ต้องตั้งนะคะ สมมุติว่าวิชา computer นะคะ computer computer ใส่ปีนิดนึงก็ได้ 2020เอาเลย 2020 นะคะนักเรียนก็ create อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการสร้างโฟลเดอร์ สมมุติว่าเรียน วันนี้เรียนอีกอันนึงก็คือจะเป็น Math Math นะคะ ชื่อสั้นๆเนาะอย่างนี้เป็นต้น หรือ บางคนใครที่ ชอบถ่ายภาพนักเรียนก็สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บ รูปภาพก็ได้นะคะCreate ขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอ้าวแล้วทีนี้พอสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเยอะๆลักษณะของการจดจำก็จะค่อนข้างที่จะหายาก Google มีฟังก์ชันพิเศษให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของการ Change Color นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนสีของ โฟลเดอร์ได้ตามที่ต้องการนะคะสมมุติว่าเปลี่ยนสี ประมาณนี้นะคะ สีฟ้าละกัน อันนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้ งานที่คุณครูสร้างขึ้นมา ให้นักเรียนดูจากคลิปของ Classroom นะคะ พอสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็คือต่อไปเลยก็จะเป็นเรื่องของการอัปโหลดไฟล์ จะมาที่ New แล้วก็อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์นะคะ สมมุติว่าอยากจะอัปโหลดของ รูปภาพเอารูปภาพรูปนี้ละกัน อัปโหลดรูปภาพรูปนี้เข้ามา แล้วก็เลือกแล้วกด Open นะคะ กด Open ในมุมล่างขวานะคะก็จะเป็นการอัปโหลดให้เราดูนะคะว่าขั้นตอนถึงไหนแล้ว ถ้าใครอัปโหลดหลายรูปภาพก็จะวิ่งไปทีละไฟล์ทีละไฟล์นะคะ หรือว่าอยากจะอัปโหลดเป็นโฟลเดอร์เลย สมมติว่าเราไปถ่ายภาพแล้วแบบมีโฟลเดอร์เยอะแยะมากมายเลย ลองหารูปภาพนิดนึงนะคะ โฟลเดอร์นี้ดีกว่าเป็นรูปการ์ตูน ลองอัปโหลดโฟลเดอร์ดูนะคะ รอนิดนึงเพราะว่าโฟลเดอร์ก็จะมีรูปภาพหลายๆรูปภาพไฟล์ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะก็เลยจะทำให้ใช้เวลาในการ อัปโหลดนิดนึงนะคะมาแล้วเรียบร้อย รูปภาพก็จะประมาณนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่อยู่ใน computer เราก็จะกลับมาหมดเลย สมมุติว่ามันเป็นไฟล์นี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา computer เราสามารถที่จะคลิกโฟลเดอร์นั้นค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ที่โฟลเดอร์ computer หรือว่าโฟลเดอร์ที่เราต้องการย้ายหรือ move เข้าไปนะคะ นักเรียนก็พอเอาเมาส์ไปชี้เสร็จแล้วมันจะเกิด กรอบสีน้ำเงินนี้นะคะก็คือแสดงว่ามันเลือกแล้วว่าจะลงในโฟลเดอร์นี้แล้วเราก็ปล่อยเมาส์นะคะมันก็จะเข้าไป ลองเข้าไปดูซิว่าเข้าไปจริงหรือเปล่าเข้ามาเรียบร้อยแล้ว งานชิ้นที่เราอัปโหลดเป็นโฟลเดอร์ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ สร้างโฟลเดอร์นะคะรูปภาพรูปนี้อยากจัดเก็บให้เป็นสัดส่วนทำอย่างไร เราก็สามารถเก็บเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บได้นะคะโฟลเดอร์ที่เป็น photo นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการอัปโหลดทั้ง create folder ทั้งอัปโหลดไฟล์แล้วก็อัปโหลดโฟลเดอร์นะคะ แล้วในส่วนของเมนูนี้เหมือนคล้ายๆเลยคล้ายๆ Classroom เลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นการ create ลักษณะของเอกสารต่างๆโดยที่เข้ามาอยู่ใน Drive นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าวิชาคณิตศาสตร์นะคะ Mathematics นะคะอยากให้เรียน create doc ขึ้นมา โดยให้ create ลงในโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ประจำวิชานะคะเรียนก็เข้ามาในโฟลเดอร์ก่อน แล้วก็กด new แล้วก็กด doc นะคะแล้วก็กด blank document หรือใครจะเลือกเป็น template ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการ create doc ใน folder ของ Math นะคะ อ่านลอง refresh นิดนึง มาไม่เอ่ย มาไม่เอ่ย ทำไม อ๋อ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อ เราต้องตั้งชื่อก่อน สมมติว่าชื่อ Atchara ลองตั้งชื่อนะคะ แล้วก็มาที่ Math โฟลเดอร์ Math ก็จะมีไฟล์เอกสารที่ชื่อว่า Atchara นี่ไงคะเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนักเรียนจะ create เฉยๆไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องตั้งชื่อเพื่อจับจองเป็นเจ้าของก่อน เอกสารถึงจะปรากฏบนใน Google Drive นะคะ ถ้าใครอยากจะ create sheet create Google Slide หรืออื่นๆ Form Drawing Map นะคะ Map หรือ Site หรืออะไรก็แล้วแต่นักเรียนสามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้นะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือ เมนูของ New นะคะ เมนูต่อไปที่นักเรียนใช้บ่อยๆเลยก็คือจะเป็น เมนูตรง My Drive ก็คือจะกลับมาที่หน้าต่างของ ภาพรวมของเอกสารเรานะคะ ลักษณะมุมมอง สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ มุมมองแบบ List View นะคะ ก็คือจะเรียงเป็นชิ้นชิ้นชิ้นงานเป็น list list ให้นะคะ มาดูเมนูถัดไปนะคะ เมนูของ Share with me ที่เรียนใช้บ่อยๆเลยจะมีคำว่า My Drive Share with me นะคะ ตรงนี้นะคะ Share with me Share with me มีอะไรเอ่ย Share with me ก็คือจะเป็นไฟล์ที่คนอื่นแชร์ให้เรานะคะ อย่างเช่นไฟล์ assignment 1 ก็คือเราไม่ได้เป็นคนสร้างทำไมไม่มาอยู่ใน Drive ของเราก็คือคุณครูที่เป็น คุณครู computer นะคะ สร้างขึ้นมาแล้วก็แชร์ให้กับเราก็เลยจะมี ไฟล์เอกสารนี้นะคะ สมมุติว่าเราอยากจะหาไฟล์เอกสารที่คุณครูแชร์มาให้เรา เราก็มาดูที่ Share with me นะคะ Share with me ตรงนี้ หรือว่าเพื่อนเพื่อนสร้างกลุ่มงานขึ้นมานะคะทำงานเป็นกลุ่มมีหัวหน้าในการ create เอกสารขึ้นมา แล้วก็แชร์ให้กับสมาชิกในกลุ่ม เราก็ไม่ใช่เจ้าของ เราจะไปดูที่ My Drive ไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่คน create ดังนั้นนักเรียนจะต้องมาดูที่ Share with me นะคะ Share with me อันนี้คือ Share with me Recent ก็คือจะเป็นลักษณะของเอกสารที่เราเปิดล่าสุดเมื่อกี้เราเปิดเอกสาร assignment 1 นะคะ ก็คือจะเป็นเอกสารที่เราเปิดล่าสุด star star ก็คือเป็นเอกสารที่เรา ทำ star ไว้ว่าอันนี้มันสำคัญนะ เราอยากจะดูอย่างเช่น กลับมาที่ ของ My Drive ของเราเอกสารที่สมมุติแมทที่เราสร้างขึ้นมานะคะ สมมุติแมทที่เราสร้างขึ้นมานะ แล้วเราก็ เปิดเอกสารนั้นขึ้นมา อยากจะ star มันทำยังไง อยาก star มันทำอย่างไรนะคะ เห็นไหมข้างชื่อเราจะมีรูปดาวอยู่นะคะ ข้างชื่อเราจะมีรูปดาวอยู่ นักเรียนคลิกตรงนี้ได้ นะคะ คลิกตรงนี้ได้ แล้วตรงนี้เอกสารตรงนี้มันก็จะสำคัญ แล้วมันก็จะมาอยู่ที่ เมนู list ตรงนี้ให้เรานั่นเอง นะคะ ก็คือจะมาและในไอเอกสารที่ชื่อว่า Atchara นะคะ ส่วน bin นะคะก็คือจะเป็นถังขยะนะคะเรียนลบเอกสารชิ้นไหนไปแล้ว แล้วทีเนี้ยคิดว่ามันต้องกลับมาใช้อีกแล้วแหละแต่เราลบไปแล้วเราก็มาหาที่นี่ได้นะคะ ส่วนข้างล่างสุดเลย ข้างล่างสุดก็จะเป็น ความจำที่เราใช้ของ Google Drive ไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ใช้ไป 4.3 เมกะบิตนะคะ ใช้ไปแล้ว สร้างนิดเดียวนะคะ สร้างนิดเดียวแต่ไป 4.3 แล้วนะคะ นักเรียนก็อันนี้ก็คือจะเป็นการเรียนรู้เรื่องของการใช้ Google Drive นะคะ มีอะไรสอบถามเรียนสอบถามมาที่ Classroom ของ รายวิชาได้ หรือจะเมลมาที่เมลคุณครูก็ได้นะคะ อันนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย